สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO Reno14 5G ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile ครับผม เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูคะแนน AnTuTu ของเขาหน่อยแล้วกัน ตัวชิปเนี่ยก็จะเป็นตัว Dimensity 8350 นะครับ test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วได้ที่ 1,330,000 ครับทุกคนประมาณนี้ครับ โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม ตัวนี้สิ่งที่ผมชอบนะสำหรับเจ้า OPPO Reno14 5G เนี่ยลำโพงของเขานะครับ เวลาเล่นเกมเนี่ยเปิดโหมดระดับเสียงพิเศษ เป็นลำโพงคู่ที่เสียงกระหึ่มมีมิติดีรายละเอียดครบดีมากครับ อันนี้คือดีเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับ มี Hyper Boost ครับ ดู frame rate ได้ปรับโหมดได้แล้วก็นี่ครับ มีการชาร์จแบบบายพาสมาให้ด้วยบล็อกการแจ้งเตือนบันทึกหน้าจอเนี่ยครับอยู่ตรงนี้มีมาให้ใช้งานเยอะเลย เสียงกระหึ่มโอเคครับ เข้าเกมมาแล้ว เรามาดูตั้งค่ากราฟิกของเขาหน่อยแล้วกันนะครับผม ควบคุมเนี่ยแน่นอนครับ มี gyroscope ให้ใช้งานอยู่แล้ว อันนี้ใช้งานได้ดีครับทุกคน ตัวกราฟิกนะครับ ถ้าเราปรับไว้ที่ลื่นไหลเนี่ย frame rate จะอยู่ที่ Extreme Plus เลยนะ สมดุล frame rate ของเขาเนี่ยก็จะ drop ลงมาที่ Ultra HD frame rate จะอยู่ที่ Ultra HDR HD frame rate อยู่ที่ Ultra ปรับไป Ultra HD เนี่ยยังไม่ได้เนาะ แต่ว่าในการเล่นครั้งนี้ผมก็จะปรับกราฟิกไว้ในระดับนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวเสียงก็มี Ultra ให้ปรับนะครับทุกคน มาพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ สเปคของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า OPPO Reno14 5G เนี่ยก็เป็นรุ่นกลางของเขาเนาะเพราะว่าในตัว OPPO Reno 14 Series เขาก็จะวางจำหน่ายด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ ก็จะมีตัว 14F 14 5G ที่เราได้มาแล้วก็ 14 Pro นะครับทุกคน ก็ตัว 14 5G เนี่ยก็จะมีความจุตัว RAM 12 ROM ความจุ 256 กิก แล้วก็ตัว RAM 12 ROM ความจุ 512 กิกนะครับ วางจำหน่ายด้วยกันแบบ 2 รุ่นย่อยสำหรับตัว Reno 14 5G เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา 16,000 17,000 18,000 ประมาณนี้ครับทุกคน เพราะว่าณวันที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ผมก็ยังไม่ทราบราคา คิดว่าน่าจะไม่ต่างจากตัวรุ่นก่อนหน้านี้ของเขานะครับ ในตัว OPPO Reno 13 5G น่าจะราคาไม่หนีกันมากนะครับ ก็สเปคเป็นยังไงบ้าง ผมว่าสเปคดีน่าสนใจแล้วที่ผมชอบเลยนะ ดีไซน์ตัวเครื่องสวยครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบนครับ ขอบจอบางอยู่ที่ 1.65 มิลลิเมตรครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาเพียงแค่ 7.42 มิลลิเมตรเองนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 187 กรัม แต่ว่าได้แบตเตอรี่มาเยอะครับ 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จ 80 วัตต์ จอสวยใสกล้องใช้งานครบ วัสดุต่างๆ คือดีมาก และสีของเขานะ สีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสีเขียวแบบนี้ สวยครับ ดูน่าค้นหาดี อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีขาวที่มีลวดลายของหางปลานกยุง หรือว่าหางปลาเนี่ยอยู่ตรงฝาหลังด้วย อันนั้นก็สวยครับ คนที่ชอบสีที่มันสว่างๆหน่อยน่าจะเป็นสีขาวเนาะ ส่วนคนที่ชอบสีที่มันแบบดูน่าค้นหาเรียบหรูดูดีอะไรเงี้ย ผมว่าสีเขียวเนี่ยก็แหมโอเคเลยนะ เขียวเหนียวซับครับทุกคน อันนี้คืออยู่บนเครื่องบินนะ ลื่นๆครับบอกเลยเอาจริงแบบนี้เนี่ยคือลื่นๆเนี่ยอย่างนี้เลย ตาเล็กเนียน smooth ดีครับ ลื่นจ๋าเลยครับแบบนี้ gyro ใช้งานได้ดีอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องกังวลเลยราคานี้เนาะ ตัวนี้เขาก็จะมีตัว AI มาให้ด้วยนะครับเอาไว้แบบ ไปดึงสัญญาณเน็ตของเรานะครับAI Link Boost 2.0 โอ้ลงถูกที่แล้วเนี่ย นี่ครับตาเล็ก smooth ทุบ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 โอ้โหยิงกันแล้วเหรอ เพื่อนยิงกันเราฟาร์มของครับจ้ะเพื่อนบอก ไปไหนไปไหน อยู่นี่ตัวมีตัวนะตรงนี้เนี่ย โอ้นี่ คานออกมาสิ โอเคตายไปแล้วเพื่อนจัดไปแล้ว ใช้ได้ครับทุกคนโอเคเลย ตายไปแล้วโอเค เนี่ยครับลื่นไหล smooth แบบนี้เลยแล้วลำโพงเขาเป็นลำโพงคู่ที่แบบ เสียงแบบโอ้โหดีมากดีมากทุกคนดีมากเล่นเกมก็สนุกฟังเพลงก็โอเคเลยนะครับรายละเอียดครบมิติดีครับ คุณภาพของตัวเสียงลำโพงเขา ตาเล็กเนียน smooth ดี gyro เนี่ยครับ gyro ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ ความร้อนของเขาถ้าเทียบกับการเล่นตัวเกม ROV ตัว PUBG Mobile เนี่ยจะมีความร้อนมากกว่านะครับแต่ว่าความร้อนของเขาเนี่ยก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเล่นแล้วไม่ได้ทำให้ตัวเกมของเราเนี่ยมันสะดุดเนาะมันก็ยังเล่นได้ลื่น smooth ดีนะครับสำหรับตัวความร้อนของเขา โอเค ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียสละ วิ่งไป เรียกเพื่อนดีกว่า รถขี่ได้สักคันไหมไม่มี ไม่ไกลครับไม่ไกลแป๊บเดียว ตาเล็กเนียน smooth ดี gyro ใช้งานได้ดีครับภาพสวยกราฟิกสวยครับใครที่จะซื้อมาใช้งานในเรื่องตัวกล้องแล้วก็ เล่นเกมนะครับผมว่าโอเคเลย ใช้งานได้ครับทุกคน ไป เรียกเพื่อนก่อนเรียกเพื่อนก่อน โอ้โห อะไรครับเนี่ย แล้วเข้าทางไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้ แหม มา กลับมาเพื่อนกลับมา เนี่ยครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่นเกม PUBG Mobile บนเจ้า OPPO Reno14 5G นะครับทุกคน ก็เป็นมือถือที่ขายในเรทราคาแบบหมื่นกลางๆแล้วกันครับที่ผมว่า โอ้โหสเปคใช้งานดีน่าสนใจครับใช้งานได้ครบดีสำหรับใครที่มีงบประมาณหมื่นกลางๆนะผมแนะนำเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แบบ ควรพิจารณาเลยยังไงใครที่แบบกำลังลังเลอยู่เนี่ยแนะนำให้แบบ ไปลองเล่นลองสัมผัสเครื่องจริงดูก่อนเนาะไปดูดีไซน์ของเขานะครับไปดู feeling ในการถือการสัมผัสหน้าจอไปฟังเสียงลำโพงดูนะครับว่า เราแบบโอเคไหมอย่างเงี้ย ก็โอเคครับเดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับทุกคน สำหรับในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตตัดจบไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาลองเล่นลอง test ให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับลำโพงเสียงกระหึ่ม feeling ในการ touch ดีภาพสวยกราฟิก โอเคนะครับลื่นไหล smooth ดีครับผม gyro ใช้งานได้ดีครับถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่เล่นเกม PUBG Mobile ได้สนุกได้ดีมากครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ